ถ้าได้ไม่รู้ได้ไม่รู้แต่ inner กูได้
I'm on the next level. 저 너머의 문을 열어 next.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับบิงอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเป็นคอนเทนต์ที่ค่อนข้างเรียกได้ว่า challenge แล้วก็มีความหาทำมากๆ แล้วก็เป็นอะไรที่คนดูน่าจะอยากให้ทำแต่ไม่เคยมีใครกล้าทำในกลุ่มเพราะมันไม่มีใครทำได้เลย มันไม่มีใครทำได้เลย
และที่กูมาเนี่ยกูกล้า
ก็ถือว่าวันนี้คือพกความกล้ามาเต็มที่ คือวันนี้เนี่ยเราจะมาลองเรียนเต้นนะคะประมาณ4ชั่วโมงของเรากับเพลง Next Level ของ aespa
I'm on the next level. 저
เป็นเพลงใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมาช่วงเดือนที่แล้วแล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเฮ้ยคืออินมากแต่จริงๆก็คือได้อยู่ท่าเดียวใช่ปะ
ไม่ได้
จาก
ไม่ได้สัก
ให้เล่นเต็มเพลงเหรอ
เรียนครึ่งเพลงมึงบ้าเต็มเพลงอะ
เพลงยังเครียดเลย
ครึ่งเพลงยังไม่ได้เลย บอกเลยว่าก็คือไม่มีใครมีพื้นฐานเลย เรียกได้ว่าไม่มีจริง ๆ แต่คนที่มีมากที่สุดน่าจะเป็นคนนี้
กูเคยเรียนเต้นกับไอตูนตอนอายุ15
ใช่ใช่ใช่
3
กูก็พอเต้นได้ แต่ถ้าเต้นกูมันจะไม่ได้เป็นแบบนี้มันจะเป็นแบบ มันจะเป็นอย่างนี้อันนั้นกูเต้นได้ แต่ถ้ามาเป็นแบบนี้คือบอกเลยว่าไม่มีพื้นฐานเลย เอาเป็นว่าคลิปนี้ทุกคนก็จะได้มาดูพร้อมๆกันว่าการเรียนเต้นของพวกเรา มันจะออกมาเป็นยังไงจากคนที่แบบเฮ้ยมันไม่ได้เลยจริงๆอ่ะ
มันก็ไม่ได้
อ้าวใครจะไปรู้ตอนจบมึงอาจจะเป็นแบบเฮ้ยมึงอาจจะแบบพร้อมเดบิวต์อ่ะใคร
ลองหาต่ออะไรอย่างเงี้ย
เอาเป็นว่า
หรือว่าจะได้ลงเดลินิว เพราะเข่าพัง
โอเคก็เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องแปลงโฉมเพราะว่าเราจะมาเต้นเป็น aespa ใช่ป่ะเราจะมาแบบเฮ้ยชุดอย่างนี้มันไม่ได้เราจะต้องแบบเปลี่ยนลุคนิดนึงอย่างน้อยผมก็ต้องเหมือนละคนไหนรับบทเป็นคนไหนมีก็คือจะเป็นคารีน่า
คนเป็นวินเทอร์ค่ะ
สลันเป็นหนิงหนิง
เป็นจีเซลค่ะ
ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าเพลงนี้เราจะเป็นยังไงบ้างใครชอบคลิปนี้เป็นกำลังใจให้ด้วยกันกดไลค์1ทีค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปแต่งตัวกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังทำผมอะไรให้เรียบร้อยอยู่ แล้วก็อันนี้ก็คือเรียนกับน้องนะคะ ใครสนใจต่อได้น้องฟลุกใช่ไหมคะ
ค่ะ
สอนอยู่ที่นี่
ไม่ค่ะ สอนแบบฟรีแลนซ์ด้วยแล้วก็มีของ The Beginner Studio
ใครสนใจเดี๋ยวขึ้นช่องทางติดต่อให้นะคะ เขาเป็นคนสอนเต้นรอบนี้
ใช่ค่ะ
ส่วนข้างล่างทำอะไรอ่ะ
ทาไม่ได้แต่หน้าก็ต้องได้หน่อย
ก็คือตอนนี้ผมทุกคนคือตามเล็บแล้วของตูนก็คือม้วนๆเนาะ ต่อไปคือคนที่มีความยากที่สุดในผมของวันนี้นะคะ ก็คือหนิงหนิงนะคะ ผมของเขาจะออกมาเป็นยังไง ตอนนี้เราก็คือทำผมเสร็จแล้วนะคะ เหลือแค่ซาแล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มเต้นกันแล้ว ซึ่งก่อนมาเต้นคืออย่างที่รู้กันว่า aespa คือเขาก็เด็กกว่าพวกเรามาก เด็กกว่าพวกเราประมาณ 20อ่ะเท่าไหร่ตอนนี้
เขา17เองว่า
แบบเด็กมากห่างกันเกือบ10 ปีอะซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้ก็เลยให้บอกให้เพื่อนๆดูแลตัวเองกันก่อนมา ก็เลยเอาอันเนี้ยไปให้เพื่อนๆกินกันคนละสูตรนะคะ เป็นของ DII Supplement นะคะ เป็นตัวอาหารเสริมของ DII ซึ่งจะมีทั้งหมดหลายสูตร มากๆ คืออย่างของบิงเนี่ยบิงกินเป็นเบอร์ 7 เป็นสูตร glassy นะคะ ตัวนี้น่าจะช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวของเราดูกระจ่างใสมากขึ้น คืออย่างเราอย่างเงี้ยช่วงนี้คือโดนแดดเยอะนอนน้อยไปทำงาน ตัวนี้จะทำให้ผิวของเราค่อยๆ กระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วก็ดูผิวอมชมพู ตัวนี้จะช่วยการลดการสร้างเม็ดสีผิวนะคะทำให้ผิวดูสว่างขึ้นรวมถึงมี natural carotenoid นะคะ complex ที่จะช่วยในเรื่องของการเกลี่ยสีผิวให้นวลเนียนดูสุขภาพดีแล้วก็ยังมีโคเอนไซม์ Q10 นะคะ แล้วก็มีกรด alpha lipoic ใครมีปัญหาเดียวกันแนะนำเป็นตัวสีชมพูค่ะ
ของเฟิร์นนะคะ เป็นสูตรเบอร์ 5 ค่ะ อันนี้จะเป็นสูตรที่ดูแลเรื่องรอยดำเป็นปื้นฝ้าต่างๆ ที่รอยสิวนานๆ ให้จางลง แล้วก็จะช่วยสร้างความแข็งแรงให้กับผิว อย่างเฟิร์นนะคะ เป็นคนที่เลเซอร์ผิวบ่อย ตัวนี้ก็คือช่วยได้ค่ะ
ของสลันนะคะสลันกิน number 4เบอร์ 4 ค่ะสำหรับคนที่เป็นสิวอักเสบสิวอุดตัน แล้วมันก็จะช่วยรักษาสมดุลความมัน แล้วก็สมานรอยแผลรอยสิว มีสารสกัดกีวีช่วยยับยั้งเอนไซม์และเชื้อแบคทีเรียที่ก่อสิว และสารสกัดจากข้าวช่วยให้ต่อมไขมันทำงานเป็นปกติ พร้อมโปรไบโอติกช่วยลดการอักเสบและปรับสมดุลร่างกายค่ะ คือสลันว่ามันเหมาะกับคนที่เป็นสิวมากๆเลย
สลันเลยเลือกเบอร์
4
ตูนเลือกเป็นสูตรเบอร์ 8 นะคะ เพราะว่าบางทีอะผิวก็คือแห้งมากๆเลย บางช่วงก็คือปากอะจะลอกหนักมาก แล้วก็คือจะลอกมาถึงผิวหน้าด้วย อันนี้นะคะก็จะช่วยทำให้ผิวเราชุ่มชื้นแล้วก็กระชับรูขุมขน ในนี้จะมีคอลลาเจนนะคะ แล้วก็โอเมก้า 3 ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นและลดการอักเสบของผิวด้วยค่ะ
ใครนะคะที่อยากทาน DII นะคะ ให้เหมาะกับผิวตัวเองแนะนำว่าให้ add ไลน์ไปสอบถามกับผู้เชี่ยวชาญได้เลยเขาจะมีคนคอยตอบนะคะ แล้วก็ให้คำแนะนำว่าสภาพผิวหน้าแต่ละคนเหมาะกับอะไรก็ถ่ายรูปส่งไปได้เลย ซึ่งผู้เชี่ยวชาญของเขานะคะ ก็จะประเมินให้ฟรีเลยนะคะ ว่าเพื่อนๆเนี่ยเหมาะกับสูตรไหนยังไงบ้างนะคะ ใครอยากได้การก็หาซื้อได้ทาง
ออนไลน์นะคะ ก็จะมี Line IG Shopee Lazada และ Konvy ค่ะ
ทางออฟไลน์นะคะ ก็จะมีWatsons กับ Multy ค่ะ
เขาเป็นของพรีเมียมทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มเรียนละ
เตรียมน้ำแดงกับสบายทองมาได้เลย เจ้าที่คะหวยงวดนี้ออกอะไรคะ
สาม
สาม
สามหาวอีก
ตอนนี้ก็คือพร้อมกันแล้วผมได้แล้วอะไรได้แล้ว อันนี้ก็คือผมยิ่งกว่าได้เป๊ะ
I'm on the next level. I'm on the next level. 저 너머의 문을 열어.
ตอนนี้กำลังจะเริ่มแล้วนะคะ เราเอาแค่ท่อนไหนนะคะคุณครูค่ะ
ท่อนแรกถึงท่อนฮุกค่ะจบ
แค่นั้นพอ เพราะว่าไม่งั้นคือถ้านานกว่านั้นกูว่าคือไม่ต้องกลับบ้าน ไม่ต้องกลับบ้าน
ก็ไม่รู้ว่าจะได้กลับ
เออไม่รู้ว่าจะได้กลับ
โอเค
นี่นี่นี่
เราจะกระตุกตัวขึ้นมาห้าห้าถูกต้องประมาณนั้นห้า
มันต้องสุด
ไม่สุดค่ะไม่สุด ช้าช้า3 4 5 6 7เก็บ8 1 2 3ไม่ต้องย่อไม่ต้องย่อ
บอกว่าไม่ต้องอายใส่ให้เต็มเลยก็ทุกคนตัวเองดูอีแค่คนจะหยิบตะกร้าเลยก็เอาไปเลย
น้องนิ้งนี่เป็น เมนแดนเหรอ
นิ่งๆแล้วเชียร์อยู่ไอ้ซารันคืออะไรรู้ปะถ้าได้ไม่ได้ไม่รู้แต่
พอ เรา ขาซ้ายเรา
inner กูได้
5 6 7เก็บ8
เอ้ย
ได้เลย5 6 7เก็บ8
อย่าลุกทุ่งลูกอย่าลุกทุ่ง
5 6 7ทีนี้เก็บขาซ้ายมาแล้วกลาง8แค่นี้
ประกอบร่างค่ะมันพังตรงนี้แหละค่ะ
5 6ช้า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 5 6 7 8 2 3 4กระเทิบ5 6 5 6 7กับ8 2 I'm on the next ย่อและขึ้น I'm on the next level yeah เดิน
What's your style? What you drinking? What's your vibe? I've been feeling rather sad in the corner. On the next level, yeah.
เฮ้ยเราชอบผิดด้าน
กูเอวกับมือไม่คนละ
มือเลือกกินมา อ่ะ ประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้น ขึ้น
ฮะ
ขาซ้ายขาซ้ายเฮ้ย ขาซ้ายขาซ้ายเฮ้ย ขวาไปซ้ายแล้วลูบนิ่ง
ได้ ไหนมึงนิ่งๆแปะอะไร
แปะกล้ามเนื้อแป๊บนึงตรงนี้
นิ่งไหวไหม
ไม่ปวดหลังไอ้เหี้ยซอยขนาดนั้นขาซ้ายขาซ้ายเฮ้ย
มึงเชียร์ใครนะ
นิ่งหมิงหมดจานเลยค่ะ
มึงเชียร์ใครนะ
You and me, everything that we've been through has made us strong. You won't
I'm on the next level, yeah.
ไป
ความยากเลยว่ามือไม่สัมพันธ์กับเท้าเว้ย
เหวี่ยงรอบนึง and I'm on the next level
นะ
มันเป็น I'm on the next I'm on the next level.
เดี๋ยวเราจะเริ่มเต้นกันแล้วนะคะ หลังจากที่เราซ้อมมาประมาณ 3-4 ชั่วโมงก็คือถ้ามันไม่ได้ไม่ได้ผิดที่น้องเขาน้องเขาสอนดีแต่ว่ามันผิดที่พวกเรา
เองมึงก็บอกไป จังหวะ
เดี๋ยวมาดูกันว่าจะปังหรือจะพังแต่ก็คิดว่าพังพัง
I'm on the next level, yeah. 절대적 룰을 지켜 내 손을 놓지 마라. 결속은 나의 무기. 광야로 걸어가. 알아 내 home ground. 위협에 맞서서 check it out, check it out, check it out. 상상도 못한 blackout. 유혹은 깊고 진해. Too hot, too hot. 맞잡은 손을 놓쳐. 난 절대 포기 못해. I'm on the next level. 저 너머의 문을 열어 next level. 널 결국엔 내가 부셔 next level. 코스모에 찰 때까지 next level. Check it out, check it out, check it out. La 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 la. I see the new.
ความพยายามของพวกเรา 4 คนในการเต้นครั้งนี้ก็
สำเร็จ
ก็เกือบสำเร็จ
ก็สำเร็จนะ
ก็ถ้ามองก็ภูมิใจว่ามันก็คงได้
3 ชั่วโมง
จากที่ไม่เคยเต้นเลยโอเคก็สำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะเดี๋ยวรอบหน้าถ้ามีเพลงอื่นเดี๋ยวถ้าน้องเขาอยากจะสอนต่อ
ไม่สอนต่อพวกกูก็ไม่ไหวแล้ว
อายุอานามมันก็ไปแล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวรอบหน้าถ้าเผื่อมีคนอื่นเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนมาเต้น โอเคอย่าลืมว่าชอบกดไลค์แชร์กดแชร์